3 เที่ยว 3 เที่ยวก็ตกประมาณ10 กว่าตันนะครับ เราดูแล้วว่ามันเยอะมาก เราก็หาวิธีการกำจัดนะครับ ไม่ว่าจะทำปุ๋ยนะครับ เราเคยเอาไปเผาทำถ่านก็เคยมาแล้วนะครับ วันนี้ฝนใกล้จะตกครับทำเวลาแป๊บหนึ่ง ข้างใน ตัวนี้ก็เป็นกองปุ๋ยตัวหนึ่งนะครับ ที่เราใช้ไม้มาทำแต่ว่าเป็นกองใหญ่นะครับ เพราะว่าแมสเราใหญ่นะครับ เราก็จะมีการใช้ ออกมาแล้วมาทำปุ๋ยเนี่ยก็ไปแจกประชาชนนะครับ เราไม่ได้ขายนะครับ และส่วนหนึ่งที่ปุ๋ย ตรงนี้เรายอมรับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นบ่อฝังกลบขยะประเภทนี้ของเรานะครับ ไม่มีขยะมูลฝอยทั่วไปนะครับ เป็นขยะกิ่งไม้นะครับ เราก็ปรับปรุงมาเป็นสถานีนะครับคาดว่าประมาณภายใน2 เดือนข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นศูนย์เกษตรอินทรีย์อย่างครบวงจรในหน้าฤดูหนาวนะครับ เพราะว่าฤดูแล้งเนี่ยต้องยอมรับว่าเรื่องต้นทุนเรื่องน้ำเรื่องผักนะครับ อาจจะไม่ดีพอกับเหมือนกับฤดูหนาวนะครับ ก็อันนี้เป็นกองใหญ่ สลับกองครับเราจะ กองใหญ่ๆนะครับ คือปีหนึ่งเนี่ยเราจะใช้ปุ๋ยในการแจก ประชาชนเนี่ยปีหนึ่งประมาณ 200 ตันต่อปีนะครับ ซึ่งหมายความว่าทางสำนักการช่างเนี่ยต้องผลิตปุ๋ยให้ทันนะครับ เดี๋ยวข้างในจะมีกองปุ๋ยให้ดูนะครับ ก็ทำเวลานิดหนึ่งนะครับกลัวฝนตกไม่ใช่หรอกครับ อย่างขยะกิ่งไม้นะครับ เราก็ต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราต้องส่งไปฝังกลบแต่ว่าเราไม่ได้ไม่ว่าจ้างนะครับอาจจะใช้งบประมาณหรือใช้เครื่องจักร